ครับศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุศกอยเตรียมเข้ามาเลยครับ
คนกำลังทยอยเอ่อกลับนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าตะกี้เนี่ย เขาเป็นลำบวงสรวงนะคะท่านผู้ชมแม่เพียวก็ทันได้ถ่ายคลิปอยู่ อันนี้ก็เป็นเอ
นาเพียงเสร็จแล้วศูนย์ศิลปาชีพไหนล่ะโรงเรียน
ร้านค้าขายของดีอำเภอกุสุมานนะคะท่านผู้ชม
อนุบาล โรงเรียนกุสุมานต่อไปเลยลูกเรียมเลย
จะเป็นกระเป๋าเป็นเอ ผ้าแก๊ปพวกเอตีนสิ้นค่ะ
นะครับศูนย์ศิลปาชีพ
แม่เพียวก็
อนุกุสุมานหรือว่ากุสุมานวิทยาคม
อุดหนุนนะคะกระเป๋ายี่สิบบาทค่ะเอาไปใส่
กุสุมานวิทยาคมครับ
ตังเหรียญค่ะ
กุสุมานวิทยาคมนะครับ
หนึ่งแชะสองแชะ สามแชะโอ้ยท่านแมนเอ้ยนะครับเห็นอิจฉาเหลือเกิน
นะคะ เป็นร้านของยายอยู่กุสุมานค่ะ
อ่า ต่อคิวต่อไปกุสุมานวิทยาคมคนสวย
เป็นผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้นมัดหมี่เป็นพวกเอ
อ้าวกุสุมานวิทยาคมท่านผออยู่ไหมครับ
เสื้อค่ะเป็นเสื้อ
มาครับท่าน
เสื้อตัดนะคะงาม
ท่านผอไหม
ท่านท่านผอธนิตแก้วนะครับท่านมาครับ
ตีนสิ้นค่ะ
ท่านธนิต
เดี๋ยว
พี่น้องตีนสิ้น
ครับ อยู่ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญครับผม
เดี๋ยวจัดให้ผอเพิ่น
ดู สายสมอนจัดที่ให้ผอด้วยผอไม่มีทางเข้า
เอ่อ ผอไม่เป็นไรครับตัวท่านสูงครับท่านสูงครับไม่เป็นไร
ราคาก็ตามป้ายนะคะเนี่ย
ยืนยืนข้างๆนี้ก็ได้ครับท่านผอ
ตามป้ายนะคะแปดร้อยค่ะผืนละแปดร้อย
ครับ
สวยค่ะสวยสวยสวยมาก สวยค่ะเป็นของฝากนะคะ
เชิญครับ
เบอร์เอ กระเป๋าเลยค่ะน่ารักนะคะ
ครับ
มีหมวกด้วยค่ะพี่น้อง
โพธิแสนยังใช่ไหมครับครับคิวต่อไปโพธิแสนนะครับร่วมกับสกลได้ไหม ครับครับร่วมกับบ้านบอนนะสกลรวมกับบ้านบอนนะครับ ครับ อ๋อบ้านบอนเยอะไม่รวมไม่เป็นไรครับ ขอบคุณครับกุสุมานวิทยาคม อันนี้คือโพธิแสนวิทยาท่านผออยู่ไหมครับโพธิแสนวิทยาท่านรองนะครับท่านรอง
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับขยับไปฝั่งโน้นด้วยครับ ขอบพระคุณนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งนะครับนะครับ
แมทแด ต้องสวยแล้วเนาะ นี่นะคะ
เสียดายนะครับโอ้ย
สวย
อะไรครูโจ้ ครูแม่ไก่ครับสกล
จะเลยต่อเลยแล้วว่าจู
นะครับ ต่อจากสกลจะเป็นทีมผู้บริหารโรงเรียนแรกท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งนะครับท่านอาทิตย์นะครับ
จูไอ้ต่อพาแรงเลย จูไว้ ต้องเป็นรถเลยเดินแบบอีก เนาะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนพร้อมกับท่าน
เป็นร้านขายผ้าสิ้นนะคะ
รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตหนึ่งครับ
สวยค่ะมีแต่แนวสวยๆค่ะกระเป๋า งามค่ะพี่น้อง
ท่านคุณเกตท่านศิลวิทย์เชิญครับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโคกสะอาดเชิญครับเชิญสายสมรเชิญครับ ผมเกษียณแล้วไม่ให้เข้ามันจะไม่เข้าเส้น ครับเกษียณแล้วไม่เป็นไรครับ เชิญครับเชิญครับกราบขอบพระคุณท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกล พบกับผู้ใหญ่ชาติชายครับเรามีกิจกรรมอะไรครับต่อไปมอบไปให้ ชาติชายพุทธิสัยและ
แคทแคทแคท
นุ
เอาละนะครับ ค่ำคืนแรกวันแรกของ เทศกาลโส้รำลึกนะครับปีนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดปี มณฑลกุสุมาน นะครับคืนแรกนี้นะครับหลังจากที่ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับนำโดย วันนี้หลายร้อยชีวิตเลยนะครับมารวมตัวกันเพื่อแสดงออก ก็จะเป็นการจัดเตรียมสถานที่ นะครับจัดเตรียมสถานที่เพื่อที่จะเข้าสู่ เวที พาแรงนะครับเวทีพาแรง หลังจากเวทีพาแรงแล้วนะครับก็จะเป็นการแสดงของ นักเรียนลูกหลานจากโรงเรียนอนุบาลกุสุมาน นะครับหลังจากนั้น ก็จะเป็นการเดินแบบ ในส่วนของการแสดงในค่ำคืนของวันนี้นะครับของโรงเรียนอนุบาลกุสุมานของท่านผอ.ศิริรัตน์ยิ้วโสมนะครับอำนวยการนำชุดการแสดงชุดนี้ นะครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่ง ก็จะได้รับชมรับฟัง นะครับการแสดงชุดพิเศษของเด็กนักเรียนจากโรงเรียนอนุบาลนะครับซึ่ง ได้รับเกียรติจากทางทุกอบตกุสุมานของพวกเรานะครับก็จะมีการเดินแบบ ชุด โซ่ประยุกต์นะครับค่ำคืนของวันนี้จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน นะครับรับชมแล้วก็เป็นกำลังใจสำหรับ พี่น้องนะครับทุกๆหน่วยงานเลยนะครับสองทุ่มครึ่ง ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที นะครับสองทุ่มครึ่งหมด จะทำการแสดงบนเวทียิ่งใหญ่อลังการสนุกสนาน แน่นอนครับพี่น้องครับ